เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม By n a Cross เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ซึ่งเกมนี้ไม่ต้องสืบเลยครับว่าใครทำนั่นก็คือพิธีกรนิกรสกายคือผมนี่เองเอ่อส่วนนี้ข้อมูลก็ไม่สำคัญอะไรมากเท่าไหร่ เอาล่ะทีนี้พี่ชิปเมนก็ต้องเอาอะไรที่มันเร้าใจกดตรงไหนก่อนวะ เออเออซ้ายขวาโอ้ยใช่ตรงนี้ใช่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  ตรงนี้ถอด Attack ออก มา ถอดออกมาถอดถอดสำหรับคนที่ชอบถอดก็ต้องถอดสิถอดถอดเข้าไป ซ้ายขวาเสื้อขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรอ่า โอเคปลดลายซ้ายขวาแล้วตรงไหนต่อวะเอ้ยเข็มขัดใช่ตบเคใช่โอ้โห จบกัน เออกุญแจมือ คล้องทำไมเธอถึงอ๋อยูไอเทมกูไปแล้วตอนนี้เหลือแต่ช้าง ไงจ้าน้องสาวของพี่ใหญ่นะจ๊ะถอดทั้งหมดสิบเอ็ดชุดความหมื่นหก โอ้โหชิโนะ ชิโนะปกติมีสูตรลัดแต่วันนี้ฉันจะไม่รัดเพราะฉันเหลือไอเทมเยอะ เยอะมากเลยจะถอดให้ดู คิดถูกหรือเปล่านี่ที่ทำอย่างนี้ เออไม่ไม่แน่ใจมากไม่ชักไม่แน่ใจแล้วอ๋อตรงไหนตรงนี้เอ้ยตรงนี้อ่าตรงนี้อีก อ่าปลดปลดไปปลดไปอือหือ ปลดอือเจอซูวโกะอันนี้ไปซูวโกะแล้วละกันนี่แต่เขียนข้างซ้ายขวาหลายคนอาจจะไม่รู้แต่ตรงนี้ฉันคนทำฉันรู้เสมอ เอ้ยเออ หือ ไปเยอะเลยเนี่ยกว่าจะกว่าจะรู้ตัวกระโปรง น้องซ้ายขวาอึกเคลีย โอ้โหชุดนี้อย่างน้อยก็ไอ้ขาแล้วตรงไหนต่อวะเอ้ยใช้ปลดปลด เส้นเล็กซ้ายเส้นเล็กขวา โอ้โห โอ้โห หรือกางเกงในแล้วตอนนี้ฉันกำลังจะหมดตัวแล้ว ฉันกำลังจะหมดตัวซัวพุ่มภาพไอ้แมงสาบใกล้ตีนกูเปล่าเนี่ย ห้องยิงโซมกอยู่ด้วยเออ อย่ามัวแต่สนใจแมลงสาบตอนนี้ต่อให้มันไต่ขาเราเราก็จะกดต่อไปต่อไปกางเกงในดึงไม่ได้เสียใจอ้าวชุดนี้โอ้โหเย็ดเข้มันอาจจะเป็นชุดที่ฆ่าเราก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้โอ้โห เกมมันเราเคยเทสมาแล้วมันไม่มีบั๊กหรอกนะมันต้องไม่มีแล้วตรงไหนต่อวะ ไอ้เหี้ยกูลืมจริงนะเนี่ยอ่าอ่าอ่า อ่าเอ้ยเอ้ยแวบแวบอะแวบแวบ โอ้โหกางเกงในแล้วตอนนี้อัศวินกำลังจะฆ่าเรา <laughs> ไม่ได้การละไม่ได้การละต้องรีบแล้วตอนนี้อือ ต้องรีบแล้วไม่เราจะไม่ยอมให้ ดาบหรือเปล่าอุ้ยใช่เกราะตรงนี้เราจะไม่ยอมให้ง่ายๆหรอกนะ ปึ๊บอือหือ มาแล้ว crysis โอ้ตรงไหนเอ้ยมือก่อนมือก่อนใช่คราวนี้ฉันจะ เอาจุด crysis ให้ได้ในไหนไหนที่ฉันเริ่มเล่นหลายรอบขึ้นฉันเริ่มรู้ขึ้นแล้วที่ขนาดทำเองแล้วเนี่ยยังจะลืมอีกเออ ถอดหมวกได้แล้วปลดคอถอดเรากำลังถอดชุดที่ โอ้โห เอาแล้วตอนนี้ ปลดปลดปลดเข้าไปเออปลดซ้ายปลดขวา เฮ้ย ออกมาเอาโอ้เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ อาชิปติกซ้ายติกขวา อือหือ มันจะยากไปไหนครับชุด เอส เค ฟรีแมน โอเคตรงนี้ เออตรงนี้นี่ทำเองจริงๆหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ต้องสงสัย ไอ้นี่ผมทำเองจริงแต่ตอนนี้โอ้โหนี่ขนาดตุนไอเทมรอแล้วเนี่ย กู ยังจะไม่รอดเลยเฮ้ยมันตรงไหนวะ โอ้โห กดตรงนี้ อือหือ ยังจะลืมอีก ถอดออกไป ตรงนี้ก็เออโอ้โหท่านตรงนี้ เฮ้ยปลด ปลดซ้ายปลดขวา ปลดตรงนี้ตรงกลางโอ้ดึงลงข้างล่าง อ่าปลดล็อกปลดล็อกตรงนี้ปลดเอาตัวนี้ออกไปเยกไป เออชิ้นเดียวได้แล้วเออตรงไหนก็ยกทรงกางเกงในเคลียร์ อันนี้แม่งเลยขี้เกียจเพลแล้ว อ้าว นั่นกูนี่ว่ะ อู้อ้ออู้อ้ออื้ออื้อ <laughs> กลับไปเกิดใหม่ง่ายกว่าเยอะ นะครับเกมนี้ห้ามโกงนะครับใครโกงแล้วตายหา